ครับเป็นไฟฉาย Convoy C8+ นะครับ อันนี้ของคุณ เอกชัยทองใหญ่นะครับ นะอันนี้หลอดเสียมานะครับหลอดหลุดแล้วก็หน้าโดมหลอดแตกนะครับ เมื่อกี้ผมไปไว้ตรงไหนแล้วเดี๋ยวก่อน สงสัยจะ ใส่ถังขยะไปเรียบร้อยแล้ว โดมหลอดแตก นะครับ เนี่ยหาหลอดเก่า นะครับ แล้วก็หลอดมันแตกนะครับ หน้าหลอดเดิมแตกมานะครับอันนี้ผมทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะ ดู นะครับใหม่ๆเลย นะครับ โอเค มีการสลักชื่อมาด้วย <laughs> โอเคครับ หมวด1หมวด2หมวด3หมวด4หมวด5หมวด6เป็นสโตปนะครับ หมวด7เป็นไฟฉายจักรยาน หมวด8เป็น SOS แล้วก็หมด มาหมวด1นะครับตัวนี้เป็น Driver 12 กรุ๊ปโหมดนะครับเลือกโหมดได้นะ ก็อันนี้ก็ทำการแก้ไขซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ชอบซื้อ <laughs> ชอบชื่อที่สลักไว้ไฟฉายมาก <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยครับเตรียมส่งกลับได้แล้วครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ